สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง ไอ ที Around You นะครับ Channel ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้และเทคนิคใหม่ๆ ที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนหรือการทำงานได้อย่างสุดยอดเลยนะครับ โอเคครับ ในวันนี้นะครับอาจารย์จะมีเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของการถอดเทปการประชุมนะครับ สมมุติว่าเรามีการประชุมแล้วเรา บันทึกการประชุมนะครับ เราได้ไฟล์เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม เป็นไฟล์เสียงนะครับ เราจะทำการแปลงไฟล์ เอ็ม พี สาม ให้กลายเป็นข้อความ เพื่อที่จะนำมาช่วยในเรื่องของการสรุปเอกสารการประชุมได้อย่างไร ด้วยเทคนิคที่ต้องบอกว่าวันนี้เป็นเทคนิคที่เจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ เรามารับชมกันได้เลยนะครับว่ามีกระบวนการทำงานอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เทคนิคที่อาจารย์จะเล่าให้ฟังตรงนี้นะครับ จะมีความจำเป็นในการใช้ซอฟต์แวร์อยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า วี บี Audio นะครับ Cable นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น driver ที่จะทำการ แปลงนะครับ สัญญาณจาก Output กลายเป็น Input และจาก Input กลายเป็น Output นะครับ ซึ่งเป็นการสลับโหมดการทำงานนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ จะให้ เสียงจากแหล่งบันทึกหรือว่าแหล่ง Output ตรงๆเลยนะครับ เช่น Input ก็มาจากไมค์ Output ก็เสียงก็จะออกทางลำโพงนะครับ แต่เจ้าซอฟต์แวร์ วี บี Audio นั้นจะทำการสลับแหล่งที่มาของสื่อต่างๆให้เรานะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Google Doc ครับ เราจะสามารถใช้ตัว Google Doc นั้นในการทำเป็น Text to Speech to Text นะครับนะ ซึ่งเราก็มีความคุ้นเคยหรือเคยใช้กันอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ อ่าโอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาติดตั้งตัวซอฟต์แวร์นี้ในครั้งแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะวางลิงก์นี้ไว้ที่ใต้ คลิปนี้นะครับนะ ทุกท่านสามารถเข้าไปยังเว็บไซต์นี้ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับอาจารย์ก็ เริ่มต้นด้วยการที่เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่เราถนัดในการใช้งานนะครับ อาจารย์ใช้ตัว Google Chrome นะครับ จากนั้นมาที่ address bar ที่ด้านบนนะครับ อาจารย์ก็จะทำการวางลิงก์ที่เป็นของตัว วี บี Audio ลงไปนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กด Enter ได้เลยนะครับ ลิงก์ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะวางไว้ที่ในส่วนของ description อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อปรากฏหน้าจอของตัว วี บี Cable Audio เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราดาวน์โหลดอยู่ สอง อันนะครับ เราก็เลือกนะว่าเราใช้เป็นระบบปฏิบัติการ Windows หรือเปล่านะครับ หรือเราใช้เป็นระบบปฏิบัติการของ Apple นะครับ ในที่นี้นะครับอาจารย์ใช้ตัว Windows แล้วก็อาจารย์ใช้เป็น Windows สิบ นะครับ อาจารย์ก็จะคลิกตัวนี้เพื่อที่จะดาวน์โหลดนะครับ อ่า คลิกได้เลยครับผม อ่า จากนั้นครับเราก็จะได้ไฟล์ดาวน์โหลดมา หนึ่ง ไฟล์นะครับ จากนั้นเราก็ อ่า เราเข้าไปดูในโฟลเดอร์นั้นเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการคลิกเมาส์ขวานะครับ เพื่อทำการ แตกไฟล์นะครับ ไปยัง โฟลเดอร์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะทำการแตกไฟล์นี้ออกมาให้นะครับ จากนั้นเราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เราก็จะเจอไฟล์ในการ setup เยอะเลยนะครับ แต่ตัวที่ไฟล์ที่เราสนใจนะครับ ก็จะมีอยู่เพียง สอง ไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็คือไฟล์ วี บี Cable Setup แล้วก็ วี บี Cable Setup เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ระบบปฏิบัติการแบบ สามสิบสอง บิต ก็ต้องใช้ตัวแรกนะครับ หรือจะใช้ระบบปฏิบัติการแบบ หกสิบสี่ บิตนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบ หกสิบสี่ บิตกันแล้วนะครับ ทุกวันนี้นะครับ จะเลยเลือก Setup ตัวข้างล่างนะครับ ก็ดับเบิลคลิกได้เลย นิดนึงครับ การติดตั้งนั้นนะครับ จะแนะนำว่า ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Run as Administrator จะดีกว่านะครับ อ่าโอเคนะครับ คลิกปุ๊บ เขาก็จะถามการติดตั้งเรานะครับ เราก็ตอบ yes ลงไปนะครับ จากนั้นก็จะปรากฏปุ่ม install driver นะครับ คลิกเลยครับ เราก็จะถามการติดตั้งเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรากดปุ่ม install ได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะ เปลี่ยนลิงก์มายังหน้าเว็บไซต์ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งตัวโปรแกรม วี บี Audio เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องของเรานะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอย้อนไปให้เราทราบถึงหลักการของโปรแกรมนี้นิดนึงนะครับอาจารย์อยากให้ไปดู สักครู่หนึ่งนะครับ อาจารย์กลับมาเว็บติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์จะอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจก่อนนะครับ ความสามารถของตัวซอฟต์แวร์นี้อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวนำขั้นต้นนะครับว่าเขาจะทำการสลับ Input ให้เรานะครับเป็นแบบ visual นะครับก็คือออย่างเช่นตรงนี้นะครับ ในคุณสมบัติของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ playback ก็คือเราอาจจะมีการให้เสียงของเราเนี่ยของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันไปออกลำโพงใช่ไหมครับ เดิมทีมันก็จะเป็น speaker แต่คราวนี้ เสียงที่ออกทางลำโพงเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนมันให้บอกว่าให้กลายมาเป็น cable input อ่าเสียงที่เคยออกดังจากลำโพงของเรานะครับ ก็จะถูกกลายเป็นสัญญาณ Input ขาเข้าของตัวซอฟต์แวร์ Cable Input นะครับ อ่าส่วนตัว Record นะครับ ตัว Record ก็คือตัวบันทึกเสียงของเครื่องของเรานะครับ มันก็จะ ไปดึงสัญญาณจาก Cable Output นะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้เรามีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ เครื่องของเราเนี่ย ก็จะไม่ได้ยินเสียง ในการ ออกมาจากลำโพงเลย หรือไมค์ของเราก็จะ เปลี่ยนรูปแบบการทำงานไป นะครับอ่าโอเคนะครับ คงนี้คงจะไม่งงนะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเมื่อเราลงตัวโปรแกรม วี บี Audio เอ่อ Cable Audio เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ให้เรามาดูที่ด้านล่าง นะครับ ด้านล่างเมนูตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปลำโพงของเรานะครับ ให้เราคลิกเมาส์ขวา แล้วก็เปิด Open Sound Setting นะครับ อ่าเดิมทีนะครับ ถ้าเราติดตั้งเสร็จใหม่ๆนะ ของเราจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ มันจะมีการเปลี่ยน Output นะครับ ก็คือสัญญาณที่เคยออกตามลำโพงของเราเนี่ย เดิมทีนะครับ มันอาจจะเป็นออกทางลำโพงตัวบนหรือตัวล่างนะครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็นสัญญาณขา in นะครับ ก็คือมันจะดึงเสียงจากลำโพงในระบบเนี่ย กลายเป็นสัญญาณขา in ของ Cable Input นะครับนะอ่าตอนแรกเมื่อเราติดตั้งเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงในคอมพิวเตอร์ของท่านหายไปนะครับ เสียงไม่ออกลำโพงนะครับอ่าและอย่าลืมเมื่อเราทำการถอดเทปเสียงการประชุมเสร็จนะ ก็อย่าลืมไปเลือกเป็นลำโพงปกติของเรานะครับ เดี๋ยวจันขอเลือกเป็นลำโพงปกติที่จันใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทดสอบไฟล์เสียงให้เราดูนะครับ อ่านะส่วน Input นะครับ มันก็มีการปรับ อ่าไปใช้ Cable Output นะครับนะ ก็คือเสียงที่จะ Input ผ่านทางไมโครโฟนปกติครับ มันจะ ถือว่าไปดึงสัญญาณขาออกจากลำโพง Cable Output ถือเป็น Input นั่นเองครับ มันเลยทำให้เสียงตรงนี้สามารถที่จะส่งเข้าตัว Google Doc ได้นั่นเองครับนะถ้าเราใช้ไมค์ถ้าเราถอดเทปเสียงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ควรไปเปลี่ยนเป็นไมค์ปกติที่เราใช้งานอยู่นะครับนะตัวอย่างเช่นอาจารย์อาจจะปรับมาเป็นไมค์ที่อาจารย์ใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับนะก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับอาจารย์ขอปรับเฉพาะตัว Output ลำโพงก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับอีกทีนึงตอนที่เราจะเริ่มถอดเทปละกันนะครับอ่าปิดไปก่อนครับ คราวนี้เราก็มาทำการเตรียมซอฟต์แวร์ในส่วนอื่นนะครับ เช่น เราเปิดแท็บใหม่ของตัว Google Chrome นะครับ จากนั้นอาจารย์ก็จะพิมพ์ว่า doc มี s นะครับ new เพื่อทำการเปิดตัว Google Doc นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดนะ ดูนิดนึงนะครับว่าโปรไฟล์ทางด้านขวามือของเรานั้นเป็นโลโก้โปรไฟล์ของเราไหม บางท่านอาจจะมีการใช้เครื่องร่วมกับท่านอื่นนะครับ เดี๋ยวจะหาไฟล์ไม่เจอนะครับ หลังจากนั้นเมื่อทุกอย่างถูกต้องนะครับ พิมพ์ doc มี s new นะครับ enter ครับโปรแกรมในส่วนที่สองของเราก็น่าจะพร้อมแล้วครับ เช็คในเมนูเครื่องมือนิดหนึ่งครับว่ามีเมนูพิมพ์ด้วยเสียงไหม ถ้ามีแบบนี้ก็แสดงว่าเครื่องของเราตอนนี้นะครับ มันพร้อมที่จะทำงานแล้วครับผมอ่าโอเค คราวนี้ก่อนที่เราจะเริ่มบันทึกนะครับ อาจารย์ก็จะมาเปิดไฟล์เสียงให้ดูก่อนนะครับ ว่าอาจารย์เคยมีไฟล์เสียงอะไรไว้บ้างนะครับ สมมุติว่าตอนนี้อาจารย์มีไฟล์เสียงที่เป็นบันทึกการประชุมไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ sample เอ็ม พี สาม นะครับ ลักษณะแบบนี้นะ อ่าโอเค อาจารย์ก็จะลองเพลย์ให้ทุกท่าน ได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ Channel ไอ ที Around You นั้นเป็น Channel ที่รวบรวมสาระดีๆเกี่ยวกับทางด้าน ไอ ที ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคที่ใช้งานเกี่ยวกับ Google หรือโปรแกรมอื่นๆ ที่จะเป็นประโยชน์ในการทำงานให้กับทุกๆท่าน สามารถนำความรู้นี้ไปใช้ในการปฏิบัติงาน ใช้ในการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากติดตามช่อง ไอ ที Around You ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไฟล์เสียงที่ท่านได้ยินไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นไฟล์เสียงที่เราสมมุติว่าเป็นไฟล์ที่เราได้บันทึกการประชุมมาแล้วนะครับ เราจะให้ระบบคอมพิวเตอร์ครับมาถอดไฟล์เสียงนี้ให้กลายเป็นข้อความ เพื่อเราจะได้สรุปเป็นรายงานต่อไปนั่นเองครับอ่าโอเคนะครับ เรามาเช็คความพร้อม ตอนนี้ ตัว Google Doc เราพร้อมละ ไฟล์เสียงที่จะถอดเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลองทำกระบวนการตรงนี้ให้ดูนะครับว่ามันสามารถที่จะถอดไฟล์เสียงนี้ออกมาได้อย่างไรนะครับ ถ้าอาจารย์เปลี่ยนตัวฮาร์ดแวร์ Input Output ของระบบเสียงแล้วนะครับ ท่านอาจจะไม่ได้ยินเสียงที่อาจารย์พูดสดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ดูภาพอีกทีหนึ่งว่าอาจารย์คลิกอะไรตรงไหนนะครับนะอ่าโอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ อาจจะมาที่ด้านล่างนะครับ มาที่รูปลำโพงนะครับ คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่ Open Sound Setting รอสักครู่นะครับ คราวนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมีการปรับในส่วนของ Output นะครับ ให้บอกว่า ถ้าเราคลิกไฟล์ ไฟล์เสียงที่เราบันทึกมานะครับนะ ถ้าอาจารย์กดไฟล์เสียงนี้ แทนที่เสียงมันจะออกลำโพงใช่ไหมครับ เสียงมันก็ถือว่ามันจะส่งออกไปที่ วี บี อ่า วี บี Audio ที่เป็นขา Input นั่นเองนะครับนะอ่ามันจะไม่ออกลำโพงของเราแล้วครับ มันจะเงียบเลยนะครับนะอ่าลองลองดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลอง คลิกตรงนี้นะ แล้วลองเล่นไฟล์เสียงนี้อีกครั้งหนึ่ง มันน่าจะเงียบเลยนะครับ อ่าตอนนี้ไฟล์เสียงเริ่มเล่นแล้วนะครับ ทุกท่านจะสังเกตได้ว่าจะไม่ได้ยินเสียงอะไรออกมาทางลำโพงของอาจารย์เลยนะครับ เพราะว่ามันถูกส่งต่อไปยังเป็นอุปกรณ์ Input ของโปรแกรม วี บี Audio เรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตปิดนะครับให้เราทำความเข้าใจตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ อ่าโอเค จากนั้นนะครับเมื่อกี้เรา เปลี่ยนค่า output นะครับของสัญญาณ output กลายเป็น input ของ cable input เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ตัว input ใหม่นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการส่งออกเนาะจากลำโพงที่เป็นของ cable นะครับ ก็มาถือว่าเป็นสัญญาณขาเข้า ตรงนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่านะครับเช็คทั้งสองตัวทั้งสัญญาณ output แล้วก็สัญญาณ input ครับ เมื่อทุกอย่างตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ เราก็จะมาลองอให้ Google Doc เนี่ยทำการ รันไฟล์เสียงของเรานะครับ แล้วก็แปลเป็นข้อความออกมาให้นะครับอาจารย์ก็จะปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดเป็น Google Doc ได้เลยนะครับ อ่านะครับโอเค นะครับ อ่าโทษทีครับอ่า อ่าโอเคครับโทษทีนะพยายามจะย่อให้ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเปิดเครื่องมือนะครับแล้วก็พิมพ์ด้วยเสียง นะครับ อ่าจากนั้นอาจารย์ก็เช็คนิดหนึ่งครับว่าเราอยู่ในโหมดภาษาไทยนะครับ อ่าจากนั้น อ่าเราจะกดไฟล์นี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีการถอดข้อความนะครับจากไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับให้มากลายเป็นอ่า text ได้เลยนะครับ เจ๋งมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์เล่นครบละ หลังจากที่เราใช้ความสามารถของตัว วี บี Audio นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนสัญญาณ output จากลำโพงมาเป็น input เพื่อเข้าไมโครโฟนให้ Google Doc ทำการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับสรุปว่าว่าเราก็จะได้ข้อความเราต้องการนะครับอาจารย์อยากให้เราอ่านเพื่อดูความถูกต้องอีกนิดนึงนะครับ บางทีเนี่ยมันก็อาจจะได้ไฟล์เสียงได้คุณภาพของข้อความออกมานั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในบางครั้งก็อาจจะแบบไม่ร้อยครับ อาจจะประมาณ เก้าสิบ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ขึ้นอยู่การออกเสียง หรือว่าคุณภาพของไฟล์เสียงที่เราได้บันทึกมาด้วยนะครับ เราก็มาไล่ตรวจดูอีกทีนึงนะครับ ก็ดีกว่าเราพิมพ์เองทั้งหมดถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเทคนิคนี้จะเห็นได้ว่าช่วยเราได้ค่อนข้างมากเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นเลขานะครับที่ต้องมีการบันทึก การประชุมสรุปการประชุมต่างๆนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ถือว่าเทคนิคนี้ ผ่านเลยนะครับ โอเคสุดๆเลยนะครับ คราวนี้อย่าลืมนะครับ เมื่อเราทำการได้ไฟล์เสียงทุกอย่างครบละ งานเราเสร็จละ เราอย่าลืมเปลี่ยนโหมดในการ ตั้งค่าอุปกรณ์ Input และ Output ของเครื่องของเรานะครับ เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดในการใช้งานในเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับ อาจารย์มาคลิกที่ รูปลำโพงที่ด้านล่างขวานะครับ คลิกเมาส์ขวาอีกทีหนึ่งครับ เปิด Open Sound Setting นะครับ นะครับ เดิมทีเนี่ยตอนที่เราอัดเสร็จนะครับ มันก็จะกลายเป็น Cable Input วี บี Audio นะครับ เราก็ปรับไปยังลำโพงปกติของเรานะครับ ส่วนไมค์นั้นก็แน่นอนครับ เราก็ควรที่จะให้มันไปรับสัญญาณ Input จากไมโครโฟนที่เราใช้งานอยู่ปกตินะครับ เครื่องของเราเป็นไมค์ตัวไหนก็เลือกไปนะครับ ของอาจารย์เป็น เอ็กซ์ วาย ซี นะครับอ่าโอเค ทุกอย่างตอนนี้เครื่องของเราก็กลับสู่โหมดการทำงานปกติแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการถอดเทปไฟล์เสียงเป็นไฟล์ข้อความนะครับสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าองค์ความรู้ที่อยู่ในวิดีโอคลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับงานที่ตัวเองต้องทำอยู่ทุกวันในที่ทำงานนะครับ หวังว่าคงจะแบ่งเบาภาระของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอคลิปความรู้ถัดไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อว่าท่านอื่นจะได้ได้รับความรู้ดีๆนะครับนะ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ แล้วติดตามกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไป สวัสดีนะครับ